ทุกคนรู้ไหมครับ วันสิ้นโลกจะเริ่มต้นขึ้นในปีหน้า คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วเผ่าพันธุ์มนุษย์จะถูกทำลายล้างจนหมดสิ้นในปี ห้าพันเจ็ดสิบเก้า นี่คือคำทำนายของบาบาวันก้า หมอดูตาบอด ที่คำทำนายของเธอตรงกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายเรื่อง และนี่คือไทม์ไลน์วันสิ้นโลกครับ ล่าสุดได้มีการเปิดเผยคำทำนายอันน่ากลัวของบาบาวันก้า หมอดูตาบอดชาวบัลแกเรียผู้ได้ฉายาว่าเป็นนอสตราดามุสแห่งบอลข่านนะครับ โดยคราวนี้บอกว่าวันสิ้นโลกจะเริ่มปรากฏสัญญาณให้เห็นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป และเผ่าพันธุ์มนุษย์จะถูกทำลายล้างจนหมดสิ้นในปี ห้าพันเจ็ดสิบเก้า ครับ โดยทำลายจุดจบของมวลมนุษยชาติตามคำทำนายของแม่หมอบาบาวันก้ามีดังต่อไปนี้ครับ ปี สองพันยี่สิบห้า เกิดสงครามในยุโรปที่จะทำให้ประชากรเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก สองพันยี่สิบแปด มนุษย์จะเริ่มออกไปสำรวจดาวศุกร์